สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TEMCA Variety ในช่วงช่างธรรม วันนี้พระอาจารย์นิวัฒน์ จักรวโร เจ้าอาวาสวัดปฐมวิเวก จะมาสอนธรรมะในเรื่องอะไรนั้น ขอเชิญไปติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ
คนสมัยปัจจุบันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะ มีแต่ความเร่งรีบ แล้วก็มีแต่ การแข่งขันกันตลอดเวลา มุ่งไปแต่ มองในสิ่ง ที่เป็นภายนอกตัว แล้วก็ ไปเพ่งหรือไป มองแต่ การกระทำหรือสิ่งที่กับเกิดขึ้นกับผู้อื่น ไม่ค่อยได้หัน กลับมาดูสิ่งที่เป็น ความเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในตัว ก็คืออยู่ที่ปลายจมูกของเราเนี่ยแหละ ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ยแหละ เนี่ยซึ่งเราก็ถือว่าเป็น ชีวิต เนี่ยของเราเป็นตัวแทนของชีวิตของเรา ซึ่งมีความสัมพันธ์ ทำให้ร่างกาย กับจิตนี้ ทำงานได้อย่างดีถ้าเรารู้จัก เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝน มันก็จะช่วยให้เซลล์ในร่างกายของเรานี้แข็งแรง แล้วก็ กำจัด ของเสีย ต่างๆออกไปได้ดี ทำให้ร่างกายนี้เราก็สดชื่น จิตใจก็จะมีความสงบแจ่มใสเบิกบาน ในทางพุทธศาสนาเรียกว่าการเจริญอานาปานสติ ก็คือว่าเป็นวิธีที่ ตั้งสติ ในการที่เราจะกำหนดรู้ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกเนี่ย ก็คือพูดง่ายว่า เป็นการหายใจอย่างมีสติเนี่ยเอาลมหายใจเนี่ย มาใช้ในการเจริญสติเพราะว่าลมหายใจนี้ก็มีอยู่กับทุกคนอยู่แล้ว เป็นอุปกรณ์ที่อยู่กับเรา ไม่ต้องไปหาอุปกรณ์อะไรพิเศษ การที่เรามากำหนดรู้ลมหายใจเนี่ยเข้าออกเนี่ยหายใจเข้าเราก็รู้ตัวรู้สึกตัวหายใจออกเราก็รู้ ให้มีสติ จดจ่อ อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกเนี่ยแหละรู้เท่าทันกับอาการ ของการหายใจที่เกิดขึ้นตามเป็นจริงเนี่ย ตลอดเวลา นั้นอานาปานสติกรรมฐานเนี่ยนะก็เป็น หนึ่งในกรรมฐานสี่สิบ นะซึ่ง ก็ถือว่าเป็นการเจริญสติปัฏฐานไปด้วยนะ ซึ่งเหมาะสำหรับ ที่จะปรับ ให้คนที่มี โมหะจริตนะหรือว่าวิตกจริตเนี่ย ลด ความฟุ้งซ่าน ลดความหลงลงไปให้มารู้ตัว อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยแหละ เพราะว่าอะไรเพราะว่าจิต ของคนเราเนี่ยมักจะมีความคุ้นชินไปกับความคิด ความนึกความปรุงความแต่ง มีแต่ความที่จะตามอารมณ์ ตามใจของเราคิดอะไรแล้วก็ตามไป ไม่มีสติที่จะมาคอย เป็นเบรกหรือมายับยั้งไม่ให้เราตาม อารมณ์นั้นเราถึงจะต้องมาฝึก ให้เราสร้างความคุ้นเคยใหม่ ก็คือมาคุ้นเคยกับการรู้อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยอย่างเดียว เมื่อเราทำบ่อยๆ เราก็จะเปลี่ยนจากความเคยชิน ที่เราไปเคยชินกับความคิดนึกปรุงแต่ง เราก็มีความเคยชินกับการระลึกรู้อยู่ในลมหายใจเข้าออกเนี่ยตามความเป็นจริงได้ นั้นการฝึกเนี่ย ท่านถึงต้องให้ไปหาสถานที่ที่ว่ามีความสงบเงียบนะห่างไกลจากผู้คน นะที่จะมารบกวนนะส่วนใหญ่แล้ว ก็จะไปฝึกกันตามวัดที่เป็นป่า เป็นเขานะเป็น เรือนว่างอย่างเงี้ยหรือไปอยู่ตามโคนไม้อย่างนี้ก็ได้ เมื่อเข้าไปแล้วเราก็นั่งขัดสมาธิ เนี่ยขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายเนี่ยแหละเป็นท่าคูบัลลังก์นะซึ่งเป็นท่าที่มั่นคง เมื่อเรานั่งแล้วเนี่ยก็ตั้งกายของเราให้ตรงไม่โอนเอ็นไปทางซ้ายไปทางขวา
หลับตาเบาๆ สบาย ไม่เม้มตา
เมื่อเรา ทำได้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็ตั้งสติของเราให้รู้อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเฉพาะหน้าโดยที่ว่าอย่าไปเกร็ง ในอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นแขนเป็นขา เป็นไหล่ เมื่อเราตั้งสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนี้แหละตามความเป็นจริง เราก็ไม่ต้องไปสนใจสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรา เนี่ยไม่ว่าจะ ความเจ็บความปวดความเมื่อย หรือจะคัน ตรงไหนจะร้อน จะ เย็นตรงไหนเนี่ย เราอย่าไปสนใจ นะให้รวบรวมสติของเรานี้อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก
จะยาวจะสั้น จะหยาบจะละเอียด ก็ให้เรารู้อยู่อย่างนั้น
ให้รู้ตามเป็นจริงในปัจจุบันเฉพาะหน้าตรงนั้นนะ นะโดยที่ว่าไม่ส่งจิตไปในอดีตนะหรือกังวลกับ อนาคตนะที่ยังมาไม่ถึง นะให้ กำหนดรู้ทางเดินของลมเนี่ยในช่วงแรกนี้ท่านก็จะให้ กำหนด ระลึกรู้อยู่ที่ปลายจมูกเมื่อหายใจเข้าแล้วก็มีลมมาสัมผัสที่ปลายจมูก แล้วก็ผ่านมาที่ทรวงอกของเราแล้วก็ลงไปที่สะดือ เนี่ยหายใจออกก็ มีความรู้สึกที่ ลมออกที่สะดือเนี่ยท้องเราก็จะยุบนะหายใจเข้าไปเนี่ยที่ปลายจมูกที่ทรวงอก แล้วก็ที่สะดือเนี่ยทำให้ท้องเราพองขึ้น หายใจออกเนี่ยระลึกรู้อยู่ที่สะดือแล้วก็ขึ้นมาทรวงอกแล้วก็ปลายจมูกเนี่ยท้องเราก็ยุบลงไป ทีนี้เมื่อเรา รู้ทางเดินของลม แล้วเนี่ยเราก็ ไม่ต้องสนใจ ทางเดินละตอนนี้ก็มาระลึกรู้อยู่ที่ปลายจมูกอย่างเดียว คือหายใจเข้ารู้ที่ปลายจมูก หายใจออกระลึกรู้อยู่ที่ ลมออกที่ปลายจมูกหรือริมฝีปากด้านบนอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าช่วงแรก ที่เรายัง ไม่สามารถที่จะ มาระลึกรู้อยู่กับลมได้เพราะลมเป็นของละเอียดเนี้ย เรามักจะคิดฟุ้งซ่านไปต่างๆนานา เนี่ยท่านก็ให้มาระลึกรู้ลมหายใจเข้าพร้อมกับการนับ เนี่ยเพราะว่า เรายังไม่เคยชินกับการ มาระลึกรู้อยู่กับลมอย่างเดียวเนี่ยเรามักจะเคยชินกับความคิด หรือฟุ้งซ่านไปต่างๆนานา ท่านถึงให้เอาความคิดเนี่ยมาคิดเรื่องการนับหายใจเข้านับหนึ่งหายใจออกนับหนึ่งหายใจเข้านับสองหายใจออกนับสอง หายใจเข้านับสามหายใจออกนับสาม หายใจเข้านับสี่หายใจออกนับสี่ หายใจเข้านับห้าหายใจออกนับห้า นะระลึกรู้อยู่ที่ปลายจมูกอย่างเดียว เมื่อระลึกรู้ลมหายใจพร้อมกันนับไปถึงห้าแล้วนะเราก็ย้อนกลับมา นับใหม่หนึ่งใหม่หายใจเข้านับหนึ่งหายใจออกนับหนึ่ง หายใจเข้านับสองหายใจออกนับสองนี้ไปถึงห้าแล้วก็หายใจเข้านับหกหายใจออกนับหกนะแล้วก็ย้อนกลับมานับหนึ่งใหม่เป็นคู่ๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนว่าหายใจเข้านับหกหายใจออกนับหกแล้วก็ เป็นหายใจเข้านับเจ็ดหายใจออกนับเจ็ด ไปเรื่อยๆนะย้อนกลับมานับหนึ่งใหม่ จนเป็นคู่ที่เจ็ดคู่ที่แปดคู่ที่เก้าคู่ที่สิบ นะเมื่อ เรา ระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกพร้อมกันนับไปถึงคู่ที่สิบแล้วก็ ระลึกรู้พร้อมกับหายใจเข้านับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างนี้ก็ได้หายใจออกนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดูว่า ลมของเรากับการนับเนี่ย พอดีกันตรงไหนเราก็จะ ใช้ การนับ ที่ ต่อเนื่องแบบนี้ ควบคู่กันไปนะเมื่อ เรา ระลึกรู้อย่างนี้ไปเรื่อยๆจิตของเราจะค่อยๆสงบลงมา ความคิดนึกความฟุ้งซ่านก็จะเบาลง ตอนนี้เราก็เริ่มมาจับ ลมหายใจได้แล้วนะ เราก็มา ระลึกรู้อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกอย่างเดียว ก็ได้อย่างเงี้ยหรือว่าถ้าคนเคยชินกับหายใจ เข้าพร้อมกับบริกรรมภาวนานะว่าพุทหายใจออกบริกรรมภาวนาว่าโธอย่างนี้ก็ได้ ก็ไม่เป็นการที่จะ สร้างภาระให้กับจิตมากเกินไป นะเมื่อ ความสงบความคิดน้อยลงนะ ความคิดพุทโธก็จะ ค่อยๆจางไปเราก็มา ระลึกรู้อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยแหละ เราเป็นคน เฝ้าดูอย่างเดียวเหมือนกับว่าเราเฝ้าดู สิ่งที่เข้าออก ในที่จะผ่านเข้ามา ทางประตูเนี่ยแหละนะอะไรเข้ามาเราก็รู้อะไรออกไปเราก็รู้แต่ว่าเราอย่าไปยุ่งเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เข้าสิ่งที่ออก นะเป็นคนเฝ้าดูนะเฝ้า ที่ประตูเฉยๆบางครั้งก็จะเกิดปรากฏการณ์นะให้เรา ได้รู้ว่าจิตของเรากำลังเกิดความสงบ บางครั้งก็จะมี ปีติ อิ่มใจขนลุกขนชันนะ บางครั้งก็น้ำตาไหลออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวนะมีความอิ่ม มีความ ซึ้งใจ บางครั้งก็กายขยายใหญ่ขึ้นมาเต็ม พื้นที่เต็มศาลาเต็ม ที่เรานั่งอยู่นี่ก็มีมันเป็นความรู้สึกทางจิตเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปสนใจ เกิดความว่างจากความรู้สึก ทางร่างกายนะว่างจากความคิดนึกปรุงแต่งก็จะมีความโล่งโปร่งเบาสบาย เกิดความสุขนะแบบที่เราไม่เคยได้รับมาก่อน เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นผลที่เกิดจาก สมาธิ ก็คือความสงบเนี่ย ในขณะนั้นเนี่ยความ สิ่งที่เรา หมักหมมไว้ในจิตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความเครียดความเศร้าซึมความวิตกกังวล ต่างๆความ อิจฉา อารมณ์ต่างๆนี้ก็จะหายไปหมดเลย ถ้าเรา ทำได้บ่อยๆเนี่ยเนี่ยเราก็จะ ห่างไกลจากความเครียดเนี่ยโรคต่างๆที่เกิดจาก ความเครียดนี้ก็จะห่างไกลไปเหมือนกัน จะพิจารณาจะคิด จะแก้ปัญหาต่างๆนี้ก็จะ ทะลุปรุโปร่งนะเหมือนกับเรามองผ่านกระจกที่มีความใสสะอาดนะไม่มีฝุ่น ละอองไม่มีคราบสกปรกที่มาบัง เมื่อเรานำ คุณภาพของจิตนี้มาใช้ ในการพิจารณาด้านปัญญา หรือพิจารณาให้เกิดวิปัสสนา หรือเจริญวิปัสสนาเนี่ยเราก็จะเห็นแจ้งตามความเป็นจริง เห็นสภาวะที่เรายึดถือ อยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ร่างกายหรือเวทนาที่เรา ยึดถืออยู่เนี่ย เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เราก็จะลดความสำคัญมั่นหมาย ที่เป็นตัวเราลงไปได้ความทุกข์ ก็จะลดลงไปจนจิตเนี่ยเป็นอิสระจากความทุกข์ได้ นั้นหลวงปู่ชานี้ท่านก็ สรุปเรื่องการเจริญอานาปานสติไว้สั้นๆว่า อาการบังคับตัวเองเนี่ยให้กำหนดลมหายใจเนี่ย อันนี้ข้อนี้ก็เป็นศีล การกำหนด ลมหายใจได้และติดต่อไปจนจิตสงบข้อนี้เรียกว่าสมาธิ แล้วก็การพิจารณากำหนด ลมหายใจว่าไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน ข้อนี้เรียกว่าปัญญา
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับธรรมะดีๆที่พระอาจารย์ได้เทศไว้ หวังว่าทุกท่านจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ และขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆบริษัทที่ให้การสนับสนุนรายการช่างธรรมเป็นอย่างดีเสมอมาค่ะ ฝากติดตามรายการช่างธรรมใน อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ